เปิดตัวแล้วที่อินเดีย realme P3 Pro และ realme P3x ให้แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์กันน้ำ IP69 ล่าสุดทาง realme อินเดียก็ได้เปิดตัว realme P3 Series อย่างเป็นทางการแล้วครับ ที่มีทั้ง P3 Pro และ P3x โดยทั้ง สอง รุ่นให้แบตเตอรี่มามากถึง หกพัน มิลลิแอมป์การชาร์จเร็วแบบมีสาย สี่สิบห้า วัตต์สำหรับรุ่น P3x ในขณะที่รุ่น P3 Pro รองรับสูงสุด แปดสิบ วัตต์ และยังมีฟีเจอร์สำหรับการชาร์จแบบบายพาสอีกด้วยครับ อีกทั้งยังกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP หกสิบแปดทับ IP หกสิบเก้า ซึ่งป้องกันน้ำแรงดันสูงและฝุ่นได้ มาพร้อมกับ realme ยู ไอ หกจุดศูนย์ บนพื้นฐาน Android สิบห้า โดยแต่ละรุ่นมีสเปคตามนี้ครับ เริ่มกันที่รุ่น realme P3 Pro มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี โค้งสี่ด้าน ขนาด หกจุดแปดสาม นิ้ว Full เอช ดี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย นิต ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม ให้แรมสูงสุด สิบสอง กิก ส่วนรอมสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าหก พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส และกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล นอกจากนี้ realme ยังเพิ่มระบบระบายความร้อนแบบ วี ซี ขนาด หกพันห้าสิบ ตารางมิลลิเมตร เพื่อช่วยรักษาอุณหภูมิให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม มีทั้งหมด สาม สีคือ Nebula Glow Galaxy Purple และ Saturn Brown สมาร์ทโฟน realme P3 Pro มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ เก้าพันสามร้อย บาท ส่วนรุ่นท็อปแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท โดยจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ผ่านร้าน realme และตัวแทนจำหน่ายครับ มาต่อกันกับสเปคของ realme P3x มีหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ นิต ใช้ชิป Dimensity หกพันสี่ร้อย ของ MediaTek สมาร์ทโฟนเครื่องแรกที่เปิดตัวมาพร้อมกับชิปรุ่นนี้ครับ ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยสิบหก กิก ให้กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ โอ วี ห้าสิบ ดี และกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล มีทั้งหมด สาม สีคือ Lunar Silver Midnight Blue และ Stellar Pink สมาร์ทโฟน realme P3x มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาท ส่วนรุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาท โดยจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ผ่านร้าน realme และตัวแทนจำหน่ายครับ